สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆ FC ช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมา เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับผม มาเที่ยวไฮ่เที่ยวนา โอ้ คุณครับ ถึงเวลาให้อาหารแล้ว ถึงเวลาให้อาหารหมูน้อยแล้ว <laughs> อันนี้ศูนย์เด็กเล็กครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านนาเลิง กินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้ว เอา เฮามาวัดกันว่าหมาสองโต สามโตนี่มันสิเห่าผมบ่พี่น้องมา โอ้ นี่ครับ ข้าวออกฮวงแล้วครับผม ซอดแล้ว ซอดแล้วครับ นี่ละ ข้าวออกฮวงแล้วพี่น้อง เร็ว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  ส่งย่านคือหลายเถาะ มาครับ ตะกี้น้อยๆครับ ตะกี้น้อยๆ ซุมื้อนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ มีบิกินี่ครับ เพิ่นบิกินี่อยู่ ได้อยู่บ่ โอ้ เป็นหยังล่ะลูก โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง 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 โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ลูกผสมพิทบูลครับ ลูกผสมพิทบูล เอา นี่เล่นท่ายากแล้วพี่น้อง เอา จัด จัด เอา <laughs> เดี๋ยว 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 ยืน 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 โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิพามา เยี่ยมยามนาใหญ่รวยครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกะติดบ้านครับ นาอยู่หลังโรงเรียน เดี๋ยวข้าวนี่ก็ใกล้แล้วพี่น้องนี่ ซอดแล้วครับ ถอกแล้ว ออกฮวงออกเม็ดแล้ว เดี๋ยวสิมาเบิ่ง
มาพี่ มาพี่
มา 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 นี่
ว่าสิไปเอาหญ้ามา ยายติ๋มตัวไปตัดง่าไม้ออกจากเขานำว่าซั่นว่า
โอ้ กกไม้ล้มบ่
อันง่ากระทบโลกอยู่โพ้นนั่นใต้หนองสาดุมนะ
อันทางใต้พุ้น
นี่มันเสียอยู่
ครับ
นี่ก็เลยคิดว่าสิเอาหญ้ามานำ คิดว่า
ครับ
ไปบ่เสียเที่ยว
เออ ร่มรื่นครับ ร่มรื่น
พุ้นบักฮุ่งย่อยยำยางอยู่พุ้น
อยู่นะ
บ่ได้สีดอันพัดโกดอก แต่ว่ามัน
อ๋อ ฮะ อันนี้เฮ็ดปลูก อันนั้นอันนี้ไว้นำไฮ่นำนาครับ แล้วก็เลี้ยงงัว เห็นบ่นี่ งัว เฮ้ย มีแต่
เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง มันน่ะพอเพียงนี่ยังถูกอยู่
<laughs> นี่ครับ ก็ตอนนี้มีจักแม่ หกบ่ เจ็ด
แปดพุ้นตัว
แปดบ่ โอ้ แปดโต เพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาครับนี่ เกี่ยวหญ้ามาให้งัว ต้องให้มันกินเป็นเวลา
มันบ่ได้นอนน้ำกลางคืนมามันยุงกัดมันหลาย
โอ้ยุ่งหลายบ่
ยุงหลายมันก็กินหามัน
โอ้เหี่ยวแตก <laughs> นี่ครับ
หลายมันจะกินบ่เบิดดอก
คอกนี่ก็4ครับคอกนี่ก็4คอกนี่2คอกนี่2ครับตัวใหญ่8ตัวงัวใหญ่รวย8ตัวแต่ว่าสู่ของใหญ่ดอนบ่ได้ครับ ของใหญ่ดอนหลายแห้ง
แต่เพิ่นขายเพิ่นก็ได้200,000 300,000เนาะ
พิทบูตัวนี้พิทบู อันนี้ก็โกลเด้นครับ
แล้วไงด้วยเฮ็ดรุ่นใหญ่ดอนเนาะ
โกลเด้น เขาเฮ็ดที่หลังเว้ย
ค่อยเป็นค่อยไปละ
ช่วงนี้ก็เอามาไว้หน้าของมันนี่รถอีสมครับ กูโบต้า47ครับ
ยังว่าได้พอใจปานใดเลย
ไอ้ 36 36
ยังอยากได้ไปอีกอยู่
<laughs> ยัง
พ่อมันอยู่ไสวะ
บ่พ่อยังกระบะก็ได้ปิกอัพก็ได้ล่ะครับ ปิกอัพก็ได้มาแล้ว อยู่นี่นี่ บ่แม่นน้อยๆเด้นี่พี่น้องอยู่ในหนองนี่ ปลาปากบ่
สารพัดปลาหำ
สารพัดปลา
เอาโลกหนึ่งหันเงิน 2,000 กว่ากันยังว่า
<laughs>
บอกว่าในตุนเจ้าเลย ว่าต้องเลี้ยงเลย
นี่ออกมาเล่นน้ำยายรวยครับมื้อนี้ อยู่หน้าก็ซ้ำอยู่บ้านแหละครับ มันนั่น ฮอดบ่พอ300 เมตรจ้อย <laughs> นี่ครับจักหน่อยนี่ก็ได้เกี่ยว เขาเกี่ยวน้ำหมดนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเขา เขา กำลังถอกกำลังงาม ปีนี้ก็เขาท่าอยู่ครับให้หลังศูนย์นี่ สุปีนี่โอ้ให้นี่มันสิเป็นมาลองต้องแต่ง ฟ้าห้องหึมๆเลยวะ โอ้สอบขี้ไก่เพิ่นไหม
นี่ยางไปทั้งผีทั้งเวทตกเสียงเห็นจังที่คือเป็นตะเบิงแน่
ฮะทั้งคุณดิ
ไปเบิ่งให้พ่อใหญ่แน่ทั้งนี้
<laughs> เดี๋ยวสิเบิ่ง
เจ้ามา เอาแต่โทรศัพท์หาถ่ายรูปตะมองมันงาม
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเขาถอกก่อนเขา มาเบิ่งเขามัน สอดออกห่วงเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ ห่วงใหญ่บ่เฮาก็มาเบิ่งบัดนี้ นี่ครับ โอ้ ออกห่วงแล้วครับถ้าออกห่วงแบบนี้มานี่ประมาณจัก2 อาทิตย์ครับ มันจะก้ม นี่เขาเอิ้นว่าเขามันเริ่มก้มครับนี่ พอมันก้ม เม็ดมันก็สิเริ่มตรงนี่เริ่มตรงแล้ว นี่ครับ เริ่ม น้ำเขามันก็สิเริ่มแข็งตัวพอน้ำเขามันเริ่มแข็งตัวมันก็ออกเป็นเม็ดครับบาดนี้เป็นเม็ดเป็นก้อน โอ้ยสองอันนี้เลียดน้ำก้นอยู่นี่แหละพี่น้อง เพิ่นลงขี้ไก่บำรุงหลายปีนี้ นี่รวย นี่อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับมื้อนี้ ยังได้ก็ม่วนกันเถอะนี่ฮะ อย่าเด้มึงอย่าเด้มึงอย่ามาหลอกกูเด้ มึงอย่าเด้ เดี๋ยวเด้อมึงอย่าเล่นกูที่เผลอเด้อมึงเด้อ เนี่ยสายเขาครับพี่น้อง นั่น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 มึงหลอกกูแล้วมึงหลอกกูแล้วบักห่ามึงนะ ฮัลโหล อ้าว บอกให้น้ามาอุบลก็มาอุบลตัว <laughs> อยู่บ้านนะอยู่บ้าน อยู่ตำบลบัวงาม อยู่บัวงาม แมน แมนครับ โอ้อยู่ทุ่งสีอยู่คนละสน ครับ ของผมออกมาทางบุญทลิกทาง แมนทางชายแดนพี่ ครับครับอยู่ แมนถ้ามาบ่ถึกถามว่าบ้านวัชรพรสมสุขไปทางใดนั่น มาฮอดเลย มาฮอดเลย บ้านอ้อยแสงสินอยู่หม่องใดว่าซั่นนั่นน่ะอยู่นี่ล่ะ ครับ มาหาโอ้มาหาพระนึกว่ามา หาพระเจจิคันมาหาพระเจจิอยู่บ้านก็มีนี่ หลวงปู่จันทร์เนี่ยแต่ว่า เราบ่ค่อยบอกเลขแต่ว่าคันเราบอกถูกโลดแต่ว่าเราบ่บอก เพิ่นเป็นพระเจจิเด้พระเจจิที่เพิ่นปลุกเสกของให้วัดพระใหญ่เห็นไหมวัดพระใหญ่อุบลไหม ที่เพิ่นปลุกเสก วัดนาเลิง แต่ว่าเพิ่นอยู่แบบสมถะ เพิ่น แม่นเพิ่นสิบ่บอกไผคันเพิ่นบอกถูก <laughs> เออ <laughs> เอาก็สิวางซั่นเนาะก็สิวางซั่นอัน เวลารถลูกหลานมาจากกรุงเทพนี่ปกติ เราให้ของให้หยังแล้วแม่นบ่คันเราย่างกายคันเราเหลือบตาเห็นลงสิเราว่า อันโอ้ออกเด้อตัวนี้เขาซั่นส่ำนั้นล่ะเราก็เว้าส่ำนั้นล่ะ <laughs> ก็ออกคือเราว่าอีหลี แบบแม่นแบบว่าเพิ่นบ่ได้ให้ตรงๆเพิ่นให้แบบเป็นแบบเป็นปริศนาเป็นปัญหาธรรมอะนะปัญหาธรรม ครับ โอ้ยบ่ได้เมื่อแล้วอ้ายบ่ได้เมื่อง่ายเด้ อืม แม่นแม่นโอ้ยเงิน800ขี่รถไฟพอกันหมดแล้วเฮา <laughs> ครับผมครับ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  นี่ครับอ้ายเพิ่นอยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่กรุงเทพเพิ่นโทรมาครับเพิ่นโทรมาหาแต่ว่าเพิ่นอยู่วาริน พอดีเพิ่นมาเดชอุดมครับเพิ่นเลยโทรหาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาหาหรอกครับ เพิ่นพากันมาหาโชคหาลาภเพิ่น <laughs> อยากมาหาหวย เดี๋ยวแต่ไผสิดวงดีสิได้ เอาหญ้าให้งัวแล้ว โอ้ทางใต้นี่เขางามเด้นี่
ว่าพวกที่ได้จังไหนดอกหำมันก็เสียแน่ธรรมดาล่ะมันน้ำหมดแล้วเนาะ
โอ้ยมันเสียแค่อันนั้นซื่อนั่นให้นั่นให้ใหญ่นี่ ซุมื้อนี้มันก็งามอยู่เด้นี่
ปีของพระเอกว่ามันงามกว่าปีกายพุ่นล่ะปี
บ่ ท่วมคันแท้เลยแม่นบ่
ฉีดยา เอ้ย
นี่ครับ
บ่ได้ฉีด
เขาเรางามเด้ครับพี่น้อง พุ่น เขียวขจีครับเขียวขจี ท้องทุ่งธรรมชาติ เฮ้ยไอ้ให้ทั้งโน้นนั่นเกตไหมบ่นั่น แต่งกันแท้ไหมบ่คือตัดหญ้า
พ่อใหญ่ไปตัดหญ้ากันแท้นะ
เต้โอ้แปลนเอิดเติดเลยครับ เพราะว่าหญ้าแคนแทนาแถวนี้ บ่มีโอกาสที่ได้ขึ้นหกพี่น้อง <laughs> เนื่องจากว่า มีปศุสัตว์ครับนี่ เอ้ยยำพวดพวดพวด นี่ครับ8 โตครับผม8 โต งัวใหญ่รวย ส่วนของ เอกปทุมราชเฮาก็มี10 กว่าโตครับ เพิ่นขายออกไปแล้ว4 โต ก็ยังอยู่10 กว่าคือเก่าเพราะว่าออกลูกมาอีก นี่ โอ้ น่าเฮ็ดพอวแพแว่อยู่ <laughs> เอากินกินกิน โอ้ยอันนี้มันคือท้องไข่อ่องลองอยู่เด้ อิ่มยังนี่บักเทิกหน่อยนี่ฮะ อิ่มหยาบ่ ฮะ งัวมันคุ้นเคยครับ ความคุ้นเคยของงัว นี่แม่ใหญ่ โอ้ยเสียงยำพวดพวดพวด เอา กิน สำหรับคลิปนี้ก็ มาพาพี่น้อง มาเบิ่งทงไฮ่ทงนาครับผม น้ำ อันนี้ ขันผมเว้าไปแล้วมันก็สิเวอร์วังอลังการนะครับโครงสร้างนี่ พี่น้องเชื่อผมบ่ว่าใหญ่รวยเราเฮ็ดคนเดียวครับ นี่ครับผม ใหญ่รวยเฮ็ดคนเดียว จนคนเงิดเพิ่นหมดบ้านนะครับ นี่ ใหญ่รวยเราเฮ็ดนี่คือเราบ่เคยว่า ถ้าบ่เหนือบ่ากว่าแรงของเราอีหลีเราสิบ่ เว้า บ่เอิ้นพี่น้องครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีเวียกมีงานของไผของมันเนาะ นี่เราสิสร้างคนเดียวของเราหมดเลยอันนี้ก็เฮ็ดคนเดียวครับนี่ เราเฮ็ดหน้าอยู่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาม้วนม้วนนี่ครับให้เบิ่งโครงสร้างแบบกว้างๆครับ สร้างโดยน้ำพักน้ำแรง ผู้เดียวแข็งๆ <laughs> นี่ครับ ขยันครับยายรวยขยัน ผมก็พยายามเอาเราเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างครับ เฮ็ดนาผู้เดียว4 ธง 5 ธง โอ้เก่งเก่ง ม่วนม่วนม่วน อันนี้เพิ่งได้ อายุเพิ่งได้บ่กี่เดือนเด้ครับนี่ จักเดือนเฮ้ยยายรวยประมาณ 4-5 เดือนบ่
ได้ประมาณ5 กว่าๆ
นี่ครับยังหมาน้อยอยู่เด้ครับบ่แม่นหมาใหญ่เด้นี่ พี่น้อง
ไปกวนเขาเขาให้เล็กน้อย
โอ้
ไปเอิ้นมา
อัน เป่าๆนี่บ่
ไปมันกระจกหน้าจกหลัง ให้กัดบ่กัดดอกอันเบิ่งมันน่ะ
มันบ่กัดหมาปล่อยมันบ่กัดบ่คือหมาลามเลย หมาน่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดเลี้ยงหมาพันธุ์นะครับเลี้ยงหมาพันธุ์เลี้ยงหมาเทศนี่เขาเอิ้น ลูกผสมนี่ อย่าไปลามอย่าไปอันนี้ครับคือถ้าลามนี่หมาพวกนี้มันจะดุจะหายเพราะมันเกิดความเครียดของมัน ไปเบิ่ง มาเอาเข้าคอกไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเป่าเร็ว เป่า เข้าคอกกันเร็ว ไป พุ่น โอ้ยกินอาหารสำเร็จรูปอีกต่างหาก โอ้ย แซ่บปะนี่
เติบอยู่เลยจักมีบ่มีจะเอามากูซื้อ
มามามา
อยากคุณนะครับ
เป่าเป่าเป่า
ไปไปกวนนิดหน่อย
เร็วเร็วนี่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  มานี่มานี่ <laughs> อันนั้น นั่งแลบลิ้นแลบๆอยู่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันคลิปต่อไปครับว่าผมสิพาไปเบิ่งหยัง ของแต่ละมื้อแต่ละเว้นที่มาอยู่บ้านครับผม สวัสดีครับพูดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะอาหารหมาเราครับพี่น้อง <laughs>
โอ้ย กินดีกว่าคนพุ่นเนี่ย
เออ
เอาไปที่ละบักนี่
วันนี้
เอา
เก็บกุ้งครับเก็บกุ้ง หูว่าสิได้เข้าคอกพี่น้องบ่ยอมครับ
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ไปไส
เพิ่นนี่บ่ดื้อครับเพิ่นนี่ ขี้เล่นหมาพวกนี้
พวกนี้เรื่องอยากนอน
ว้ายกรอบกรอบกรอบ แซ่บแซ่บ เงี้ยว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 อร่อยเว้ยอร่อยอร่อยขนาดนี้ มันอร่อยยังวะ ถึงมันจะแบบ เป็นเหมือนมีดินติดหน่อยก็อร่อยนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ย <coughs> มาเสียงยำไหมพี่น้อง
นี่เราจังหวัดโจกหน้าโจกหลังมันได้กินขนมนี่แหละ
กูฟ้าวกินก่อนกูฟ้าวกินก่อนเดี๋ยวมันสิมากินนำกู
เขาบอกกุ้งมาเขาอีนมมาเขาก็ซื้อมาให้มันก็เลยเป็นหมาโจกหน้าโจกหลัง
เออมันเคยได้กินเนาะ
เออมันก็เต้นคุดหน้าคุดหลังไปแล้ว
มันเคยได้กินมันอันนี้มันก็เลยอันนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ